ตอบแทนสังคม นะครับ พวกเราต้องเข้าใจว่า องค์กรที่สามารถจะอยู่อย่างยั่งยืน ได้รับ การสนับสนุนจากสังคมเนี่ย องค์กรนั้นต้องมีการตอบแทนต่อสังคมนะครับ ฉะนั้น องค์กรอย่างยั่งยืนใน Sustainable เนี่ยเป็นนโยบายหลักของผมข้อหนึ่งนะครับ CSR เป็นเรื่องหนึ่ง ในนโยบายตัวนี้นะครับ นั้นปีนี้เราก็ทำโครงการที่ตอบแทนสังคมหลายอย่าง เช่นจากปัญหาภัยแล้งเนี่ยทุกปีเนี่ยเราต้องไปทำงานร่วมกับประปาภูมิภาคกองทัพบกนะครับ กรมน้ำบาดาลด้วยนะฮะที่ช่วยในการที่จะไปขุดเจาะน้ำบาดาล เราก็ไม่คิดค่าไฟนะครับ ให้กับประชาชนที่ได้รับภัยแล้งก็ทำมาทุกปี ปีนี้เราก็ทำเพิ่มอีก เราก็จัดหาแหล่งเก็บน้ำนะฮะให้ถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ 2,000 ลิตรเนี่ย เอาไปติดตั้งให้กับจุดที่มีปัญหาภัยแล้งมากๆนะครับ แล้วก็ประสานงานกับประปาในท้องถิ่นเอาน้ำมาเติมให้กับชาวบ้าน ก็คือชาวบ้านทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยนะฮะลักษณะนี้ และปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่มีความสำคัญสูงมากเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ สมเด็จพระนางเจ้านะครับพระบรมราชินีนาถนะครับ พระองค์ท่านจะพระชนมายุ84 ปี 84 พรรษา นี่เราเลยทำเป็นโครงการที่ เป็นแพ็กเกจอยู่ 4 เรื่องนะฮะทำถวายพระองค์ท่าน โครงการที่ 1 คือเราจะ รณรงค์ในการบริจาคโลหิต นะครับพนักงานลูกจ้างครอบครัวพนักงานอะไรต่างๆเนี่ย จำนวนทั้งหมด 8.4 ล้าน ซีซี นะครับตัวเลข 8.4 ให้กับสภากาชาดไทย นะครับ โครงการที่ 2 คือเราจะ ไปทำกิจกรรมที่เรียกว่าชุมชนปลอดภัยชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ซึ่งก็เป็นโครงการเดิมนะ เราก็จะไป ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้ไฟอย่างปลอดภัยและประหยัดให้กับชาวบ้านเนี่ย ก็ตั้งเป้าหมายว่า 84 ชุมชน นะครับ 84 ชุมชน โครงการที่ 3 คือโครงการที่เราจะไปทำฝายชะลอน้ำ ฝายกักเก็บน้ำเนี่ย ซึ่งมีประโยชน์มากทางภาคเหนือเนี่ย จำนวน 84 ฝาย ทั่วทั้งประเทศนะฮะ เพราะฝายเนี่ย ผมมีโอกาสไปเปิดหลายแห่งแล้วฝายเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยมันกักน้ำเก็บได้เลยแทนที่จะปล่อยให้มันไหลและแห้งไป แล้วหน้าน้ำหน้าฝนที่กำลังจะมาเนี่ยมันก็ช่วยชะลอน้ำไม่ให้ เกิดปัญหาน้ำท่วมนะฮะแต่ต้องทำอย่างถูกต้องตามหลักวิชานะฮะ และโครงการที่ 4 คือโครงการ เขาเรียกว่าปล่อยช้างนะช้างป่าเนี่ยแต่ที่ไปอยู่ตามบ้านเนี่ย คืนสู่ธรรมชาติคือเอาช้างบ้านไปปล่อยป่า จำนวน8เชือก ช้างบ้านเราเรียกว่าเชือกนะฮะช้างป่าเราเรียกว่าตัว คือช้างบ้าน8เชือก เอาไปปล่อยป่า เป็นช้างป่า8ตัว อันนี้ก็ทำเป็นปีที่2ไม่4โครงการนี้เราทำถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทำในนามขององค์กร ก็ฝากพวกเรา ให้การร่วมมือสนับสนุนนะครับ จากการติดตามก็น่าจะเข้าเป้าหมาย โครงการนี้เราจะทำให้เราเสร็จภายใน 12 สิงหา เฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินีนะฮะ ตอนนี้หลายเขตก็ทยอยกัน ทำกิจกรรมบริจาคโลหิตนะซึ่งแต่ละเขตก็ ภาคใต้ผมไม่ได้ทราบว่าทำครบทุกแห่งกันนะฮะก็ขอความสนับสนุนร่วมกันทำบุญร่วมกันนะฮะจิตกุศลร่วมกัน สุดท้ายผมมีเรื่องอยากจะฝาก แนวทางการทำงานให้กับพวกเราอยู่สี่เรื่องนะฮะสี่เรื่อง คือเราคงไม่ต้องมาพูดว่าเราต้องทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสอะไรผมว่า เราข้ามจุดนั้นไปแล้ว ผมมีความเชื่อมั่นว่าพนักงานเราส่วนใหญ่ เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตอยู่แล้วไม่งั้นองค์กรใหญ่ๆอย่างเราก็คงจะ ลำบากไปแล้วนะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะพวกท่านที่เป็น มาทำงานเสียสละให้กับองค์กรเนี่ย ในเรื่องที่หนึ่ง ผมอยากให้ทุกท่าน ทั้งงานประจำและงานในตำแหน่งของ อนุกรรมการ สหภาพแรงงานเนี่ย ท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของ จริยธรรม และความถูกต้อง นะครับ เข้าใจนะฮะ ต้องมีจริยธรรมความถูกต้องเป็นเหตุผลในการตัดสินใจ ในเรื่องที่สอง เรื่องที่ทุกท่านจะต้องทำนะครับ ขอให้ท่าน คำนึงถึงเรื่อง ผลกระทบ คำนึงถึงต้องเชื่อมโยงกับระบบงานอื่นๆหรือว่าต้องบูรณาการ คือการทำงานแต่ละอย่าง มันมีทั้ง เราได้แต่อันอื่นกระทบ หน่วยงานนี้ได้แต่ไปกระทบกับหน่วยงานอื่น หรือหน่วยงานนี้ได้ ไปกระทบกับองค์กรอื่นอะไรเป็นต้น เพราะฉะนั้นกิจกรรม แผนงานโครงการอะไรต่างๆขอให้คำนึงถึงเรื่องการเชื่อมโยง ผลกระทบและต้องบูรณาการ นะครับ ยกตัวอย่างคำว่าบูรณาการนะฮะ เราจะเห็นว่าไฟฟ้าเรามีระบบงานที่มากมายเหลือเกิน เรามี SAP มี SCADA มี GIS มี CRM มีอะไรเยอะแยะมากเลยนะฮะ แต่ น่าจะคิดตรงกับผมนะฮะว่า งานพวกนี้ใช้ IT เป็น IT เป็นหลักเลย แต่มันไม่บูรณาการกันนะ มันเหมือนต่างคนต่างทำแต่ละระบบงาน ต่างคนต่างทำแล้วมันก็วุ่นวายกับพวกเราที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เราเป็นคนปฏิบัติใช่ไหมฮะ เดี๋ยวระบบนี้มาแล้วเดี๋ยวระบบนู้นมาแล้วแล้วมันต่างคนต่างอยู่อะไม่เชื่อมโยงกันไม่ประสานกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของ IT หรือ ICT ที่มีโครงการพวกนี้ ตอนนี้เราทบทวนใหม่หมดนะฮะกำลังทำอยู่ ทุกโครงการต้องเชื่อมโยงกันให้ได้ ข้อมูลต้องใช้ร่วมกันได้การทำงานจากระบบนี้ไประบบโน้นมันต้องเป็นออโต้ให้ได้ นี่คือเรื่องของคำว่าบูรณาการนะฮะ ทำระบบนี้ต้องไม่ไปกระทบอื่นระบบอื่นนะ นั้นแนวคิดนี้เอามาใช้กับการทำงานด้วย จะทำอะไรก็ตามก็ต้องดูว่ามันสามารถที่จะไปเชื่อมกับระบบอื่นได้ไหม มันจะทำให้ระบบอื่นเขามีปัญหาไหมองค์กรมีปัญหาไหมนะครับ ในเรื่องที่3นะครับ ผมอยากจะเน้นในเรื่องของ การสื่อสาร ทำความเข้าใจ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร นะครับ ย้อนมาเรื่องแรกเลยที่ผมเคยพูดว่าเรายังเป็นจำเลยสังคม อยู่ ในสังคมข้อมูลข่าวสารนะฮะ เราจะเห็นว่ามันมีข่าวอยู่ตลอดว่า เดี๋ยวร้องเรียนแล้ว ปลูกบ้านมา20 ปีไม่มีไฟใช้ หรือว่า อะไรฮะขอใช้ไฟ มา3 เดือนแล้วไม่มีใครให้บริการอะไรทำนองเนี้ย แล้วข่าวมันก็แพร่ไปแล้วเราถูกรุมโจมตีในสังคมข้อมูลข่าวสาร ทั้งที่ หลายข่าวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงตามนั้น ยกตัวอย่างเช่นอย่าง ทำปลูกบ้านมา20 ปีไม่มีไฟใช้ร้องเรียน เราถูกถล่มมากมายเลย ในเว็บไซต์ แต่พอไปตรวจสอบจริงๆแล้ว ก็คุณอยู่ในจุดที่มัน พื้นที่ห่วงห้าม ที่เขาไม่ให้อยู่อยู่แล้วนะฮะ อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนอย่างเงี้ย เราเอาไฟไปให้ก็ เหมือนไปส่งเสริมให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่ห่วงห้าม อย่างเงี้ยแต่ว่าเราโดนด่าไปแล้ว หรือว่า เราควรจะทำให้อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่รับอนุญาต ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยเขายังไม่ยอมให้เราดำเนินงานเนี่ย แต่เราก็โดนโจมตีโดนด่าไปแล้ว นะครับ ก็ต้องตามแก้ไขข่าวกัน แต่ก็มีบางข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะอันนี้เราผิดพลาดเองบกพร่องเอง ผมคิดว่าถ้าเป็นข่าวความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับ แก้ไขไปยอมรับผิดนะฮะ ผมไม่เคยลังเลหรือปฏิเสธถ้าอะไรที่เราไม่ถูกต้องผม ในฐานะผู้ว่าผมก็รับผิด นะครับ อันนี้ไม่เคยปฏิเสธนะฮะพวกเราก็เหมือนกันผมคิดว่าต้องเข้าใจตรงนี้ นั่นคือปัญหาการสื่อสาร แม้แต่ภายในองค์กรเองก็มีข่าว ว่อนในอินเทอร์เน็ตบ้างในไลน์กลุ่มในอะไรบ้าง ทั้งข่าวจริงข่าวไม่จริงนะครับ งั้นผมคง ไม่บอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแต่ผมคิดว่าทุกท่าน มี วุฒิภาวะที่จะแยกแยะหรือว่าสืบค้นหรือว่าตรวจสอบ ว่าอะไรคือความจริง ถ้าจริงก็คือจริงไม่มีใครปฏิเสธได้แต่ถ้าไม่จริง ก็ต้องช่วยกันนะฮะช่วยกันชี้แจงแก้ไข ให้คนที่เสพข่าว เขาเข้าใจอย่างถูกต้อง นะครับ ถ้าจริงก็จริง จริงก็จะได้ว่าเราต้องทำอะไรกันต่อไป แล้วการสื่อสารภายในองค์กรเนี่ยมีผลมากกว่านอกองค์กรอีกนะฮะ ถ้าคนในองค์กรเรายังเข้าใจหรือติดตามข่าวไม่ละเอียดหรือว่าเข้าใจไม่ถูกต้อง มันก็บั่นทอนการทำงานในองค์กรเรานะฮะ นั้นทุกท่านในที่นี้ผมถือว่า ท่านเป็นตัวแทนของพนักงาน นะครับฉะนั้นขอให้ท่านช่วยใช้วิจารณญาณอย่างถูกต้องนะครับ อะไรที่ไม่ถูกช่วยกันแก้ไข อะไรที่ถูกก็เสนอแนะได้นะครับผมคิดว่าไม่มีผู้บริหารท่านใดท่านหนึ่งที่จะปฏิเสธความไม่ถูกต้องนะฮะ ก็ต้องหาทางแก้ไขไป และประการสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากไว้คือ เราต้องเป็นบุคคลที่ มีจิตใจจิตอาสา จิตใจที่จะเสียสละนะครับ ให้กับการทำงานให้กับเพื่อนร่วมงาน ให้กับบุคคลภายนอกนะครับให้กับประเทศชาติ ขอให้เรามีจิตใจเหล่านี้นะฮะ เป็นพื้นฐาน แล้วมันก็ส่งผลให้การทำงานของเรา ส่งผลให้กับหน่วยงานของเราองค์กรของเราส่งผลให้กับประเทศชาติของเรา นะครับ ก็ขอฝากท่านนะครับไว้ในสี่ด้าน ดังที่ผมเรียนมานะครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายบริหาร และ สหภาพแรงงานนะครับ ทุกยุคทุกสมัยองค์กรของเรา จับมือทำงานไปด้วยกันเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ มีการรับฟังซึ่งกันและกัน ผมกับคณะกรรมการของสหภาพแรงงานมีการพบปะกันอย่างเป็นทางการเนี่ย ทุกๆ3 เดือนนะฮะพบปะกันมาแลกเปลี่ยน ปัญหากันแล้วก็ทานข้าวด้วยกันด้วย ทุก3 เดือนหรือน้อยกว่านะนี่ครั้งหน้าวันที่6 มิถุนายนจะนัดหมายมาคุยกันนะครับ ในความสัมพันธ์อย่างนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ งั้นถ้าเรามีผมคิดว่าถ้าเรามี4ด้านที่ผมให้แนวทางไปเนี่ย เหมือนกัน นะครับเราทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ยังทุกวันนี้ผมไม่ได้เป็นพนักงานนะฮะ ผมต้องลาออกจากการเป็นพนักงานตั้งแต่รับตำแหน่ง แต่ด้วยความรู้สึกผมก็ยังคิดว่าผมก็เป็นพนักงานในองค์กรนี่แหละ ไม่ได้เป็นผู้บริหารด้วยก็คือพนักงานคนหนึ่งก็ทำงานให้องค์กรคนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าบทบาทเขาให้มาเป็นผู้บริหารเท่านั้นเองผมก็ทำงาน เหมือนพนักงานคนหนึ่ง ด้วยบทบาทของการเป็นผู้ว่าเท่านั้นเองนะครับ พวกเราน่าจะเหมือนกันนะครับใครเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกหัวหน้ากองผู้ช่วย ช่าง4ช่าง5ก็ตาม ทุกคนก็เป็นพนักงานเหมือนกันก็ทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้ดีที่สุด ให้กับองค์กรให้ดีที่สุดนะครับ วันหนึ่งเรา จากองค์กรนี้ไปก็จากไปด้วยความภาคภูมิใจนะครับจากไปด้วยประวัติศาสตร์ที่เขาต้องจารึกไว้ว่า ยุคที่เราทำงานอยู่เป็นยุคที่ มีแต่เรื่องดีๆนะครับมีแต่ผลงานนะมีแต่สิ่งที่ดีๆให้กับองค์กรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้โอกาส ผมได้มาพบกับพวกเราในที่นี้นะครับ ก็คงจะมีเรื่อง เล่าให้พวกเราฟังเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ พวกเรามีอะไรอยากจะสอบถามพูดคุยก็เชิญนะฮะ เชิญเลยครับ คุณจอร์จก่อนเลยก็ได้นะฮะ
เชิญครับพวกใครที่จะถามครับ